สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็ต้องบอกว่าวิกฤตนะความพลิกผันผันผวนนะของโลกใบนี้ในขณะนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมาเนี่ยนะต้องบอกว่า ถ้าเรามองนะหลายคนก็คิดว่าเอ๊ะเราควรจะลงทุนอะไรดีนะยุทธศาสตร์การลงทุนในวิกฤตรอบนี้มันน่าจะเป็นอย่างไรนะที่จะมั่นคงปลอดภัยที่สุดนะครับ ผมก็มองว่าการลงทุนเนี่ยนะก็เป็นการตัดสินใจแบบหนึ่งนะบางทีก็เหมือนกับการเดิมพันนะทั้งที่เราจะไม่อยากจะเดิมพันก็ได้นะแต่ว่าโดยธรรมชาติคนเรานะก็ต้องคิดว่าจะลงทุนอะไรเพื่อให้ทรัพย์สินของเราเนี่ยมันเพิ่มพูนมากขึ้นหรือว่าลงทุนอะไรที่จะทำให้การลงทุนของเราเนี่ยนะไม่เสียหายไปนะเพราะว่าวิกฤตรอบนี้เนี่ยมันมีหลากหลายด้านเหลือเกินนะเริ่มจากวิกฤตสาธารณสุขนะที่เริ่มในต้นปี 2020 อ่ะนะวิกฤตโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะโควิด -19 ซึ่งเป็นตัว trigger จุดชนวนขึ้นมานะทำให้เกิดวิกฤตที่ตามมาจากการล็อกดาวน์จากการปิดส่วนต่างๆนะปิดธุรกิจต่างๆนะมันก็นำส่งผลมาถึงเรื่องของการชะลอตัวช้าลงทางเศรษฐกิจนะไปทั่วโลกเลยเกิดเศรษฐกิจถดถอยนะถดถอยเสร็จกำลังฟื้นตัวก็เกิดโคโรนาไวรัสนะกลายพันธุ์ตัวใหม่เข้ามาอีกแล้วนะทำให้การฟื้นตัวของมันตะกุกตะกักและมีลักษณะของการฟื้นตัวที่ช้าอันนี้มาถึงในภาคเศรษฐกิจแท้จริงนะฮะที่กระทบกับคนส่วนใหญ่ในโลกใบนี้ คือชนชั้นกลางกับชนชั้นล่างส่วนภาคการเงินเนี่ยนะดูเหมือนจะฟื้นตัวเร็วนะอันนี้เป็นลักษณะความแตกต่างกันนะในเชิงโครงสร้างนะสิ่งหนึ่งมันมีความเฉื่อยหรือ inertia สูงในเศรษฐกิจแท้จริงอีกระบบหนึ่งมันเร็วเพราะมีความเฉื่อยที่ต่ำกว่านะรวมถึงปัญหาเดิมที่มีอยู่นะในเชิงของหนี้สินนะของชนชั้นกลางชนชั้นล่างนะในการกู้มาลงทุนทำธุรกิจก็ดีนะกู้มากินใช้บริโภคนะพวกซื้อบ้านซื้อรถยนต์ นะใช้กู้เรียนนะของนักศึกษานะใช้ สินเชื่อส่วนบุคคลนะบัตรเครดิตอย่างเงี้ยต่างๆเป็นต้นนะอันนี้ก็เป็นประเด็นนะที่ทำให้ปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยมันซับซ้อน นะรวมถึงความไม่แน่นอนนะจากไอ้ตลาดทุนตลาดหุ้นในขณะนี้ นะที่เรามองเห็นว่า ในขณะที่การฟื้นตัวมันกำลังต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมช้าเนี่ยนะมันก็มีปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อเข้ามานะซึ่งมันไปกดดัน ตลาดทุนตลาดหุ้นนะของทั่วโลกเลยนะเพราะว่าการที่มันมีความไม่แน่นอนนะของการฟื้นตัวก็ดีนะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นมาในรอบหลายทศวรรษก็ดี นะมันมีส่วนสัมพันธ์กันนะเพราะว่า มันเป็นการเลือกตัดสินใจที่ยากนะของธนาคารกลางอ่ะคือถ้าเกิด จะรับมือกับเงินเฟ้อมันต้องไปปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมันก็สามารถทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมันแครชได้เหมือนกัน ก็จะส่งผลนะกระทบนะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย นะไม่ทำนโยบายตึงตัวทางการเงินเนี่ยนะปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือแม้แต่ลดขนาดบัญชีงบดุลเนี่ย ความเชื่อมั่นนะของเศรษฐกิจแท้จริงอ่ะชนชั้นกลางชนชั้นล่างที่เดือดร้อนน่ะจากข้าวของที่แพงนะจากค่าเงินที่ลดค่าลงอ่ะ นะมันก็ไปกดดันเหมือนกันนะคือพูดง่ายมันกดดันทั้งสองฝั่งอ่ะนะทั้งฝั่งเศรษฐกิจแท้จริง แล้วก็กดดันทั้งด้านตลาดทุนตลาดหุ้นนะก็เป็นการตัดสินใจของธนาคารกลางแล้วกันนะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป คราวนี้ในท่ามกลางสิ่งต่างๆที่ผมได้บรรยายมาพูดมาทั้งหมดเนี่ย นะและรวมถึงล่าสุด ก็โยงไปถึงเรื่องของความตึงเครียดนะทางภูมิรัฐศาสตร์โลกอย่างประเด็นของยูเครนเนี่ย นะที่ยังตกลงกันไม่ได้ นะระหว่าง คู่กรณีนะคู่ปฏิปักษ์สองฝ่ายคือรัสเซียนะกับสหรัฐแล้วก็เนโต้เนี่ย มันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าความไม่แน่นอนผันผวนต่างๆนะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะรับมืออย่างไรนะถ้าเราเป็น นักลงทุนเอาว่าเราเป็นชนชั้นกลางชนชั้นล่างเนี่ยเราจะรับมืออย่างไรถูกไหมบางคนก็บอกอย่างนี้ต้องไปเก็งกำไรตัวนี้นะเพราะว่าในอนาคตจะขึ้น บางคนก็บอกไปเก็งกำไรตัวนั้นนะเพราะตัวนั้นจะขึ้นนะแต่ว่าเมื่อผมพิจารณาดูนะโดยทั่วๆเนี่ยผมมองว่า วิธีที่อยู่รอดปลอดภัยที่สุดเนี่ยก็คือการใช้หลักทางสายกลางก็คือใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยแหละ เราต้องพิจารณาตามความเป็นจริงว่าในสภาวะการพลิกผันผันผวนต่างๆที่เล่ามานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด -19 เรื่องของเศรษฐกิจการเงินที่ ถดถอยเติบโตช้าลงชะลอตัวนะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นนะตลาดทุนตลาดหุ้นที่ไม่แน่นอนอย่างเงี้ยนะความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ย หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะในพระราชดำริพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยมองว่ามันเหมาะสมที่สุดนะเป็นทางที่น่าจะปลอดภัยที่สุดนั่นคือการกระจายทรัพย์สินต่างๆนั่นเองที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะกระจายทรัพย์สินต่างๆไปในทรัพย์สินที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆอ่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ กระจายไปในที่อยู่อาศัยเนี่ยพวกยวดยานพาหนะที่เราจำเป็นต้องใช้ไปในการประกอบกิจการงานทั้งหลายเนี่ยอันนี้มีความจำเป็นอันนี้เป็นความจำเป็นพื้นฐานเลยเรียกว่าปัจจัย4เรื่องของอาหารการกินเนี่ยที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะนะพวก เครื่องมือในการประกอบอาชีพอะทำมาหากินนะรวมถึงถ้าเกิดใครมีที่ดินเพาะปลูก นะปลูกพืชผักผลไม้กินเองนะอย่างสวนนะของญาติเนี่ยก็จะมีมะละกอมีกล้วยเนี่ยซึ่งผมกินจนอิ่มนะตอนนี้มะละกอก็ราคาขึ้นอีกนะใครที่ไปกินส้มตำอย่างเงี้ยนะก็ราคาขึ้นอีกเห็นไหมพวก ปีกเล็กปีกน้อยอย่างเงี้ยสามารถจะมีได้นะถ้าเรามีนะถ้าเรามีอยู่แล้วนะรวมทั้งสภาพคล่องเงินสดของเราอะที่จะจับจ่ายใช้สอยในภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดแบบเนี้ย นะกับไอ้ตัวที่ป้องกันเงินเฟ้อในอนาคตนะที่อาจจะมาเนื่องจากว่าอาจจะเกิดการ crash หรือการ collapse อะไรบางอย่างนะที่เรียกว่า ตัว hedge นะตัวป้องกันนะตัว preserve wealth protect wealth อะซึ่งผมมองว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยนะที่ค่อนข้างรับรองพิสูจน์มาก็คือทองคำ ผมบอกว่าใครมี อยู่ประมาณ 10-20% ก็เพียงพออันนี้พูดถึง ในการวางแผนนะแต่ถ้าเกิดใครหาไม่ได้นะเอานี้หน่อยๆนะมี50ตังค์บาทหนึ่ง2บาท3บาท4บาท5บาทนี่ก็ดีกว่าไม่มี นึกว่าไหมเรื่องการกระจายทรัพย์สินอย่างเงี้ยก็คือมีความจำเป็นคือกระจายความเสี่ยงซึ่งผมมองว่านั่นแหละ นะจะเป็นยุทธศาสตร์การลงทุนในวิกฤตรอบนี้นะครับเพื่อที่จะมั่นคงปลอดภัยที่สุดแล้วอันนี้คือการเดิมพัน คือ สภาวะการทั้งหลายในขณะนี้ ในทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกอ่ะมันกำลังบีบเราเข้ามาถ้าเกิดใครไม่วางแผนนะทางด้านบริหารจัดการทรัพย์สินอย่างเงี้ยก็จะ ลำบากได้นะเพราะว่าความพลิกผันผันผวนมันมีครบเลย นะทั้งสาธารณสุขทั้งเศรษฐกิจการเงิน นะทั้งเงินเฟ้อทั้ง ข้าวของแพงนะทั้งวิกฤตนะทางภูมิรัฐศาสตร์โลกอีกนะอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าทุกคนยังต้องมี หน้าที่ภารกิจอ่ะก็คือเราจะต้องไปขยันนะประกอบสัมมาชีวะ นะใครที่ไม่มีงานก็ต้องไปเร่งหางานนะกำลังใจต้องมีความเพียรพยายามต้องมากความอดทนก็ต้องมีมากนะในความ พลิกผันผันผวนแบบเนี้ย มันสำคัญเหล่านี้ก็คือต้องใจนิ่งนะใจมีสมาธิ เมื่อใจมีความนิ่งมีสมาธิมันก็มองเห็นนะถึงอะไรควรทำไม่ควรทำปัญญานะก็เป็นสิ่งจำเป็นนั่นเองนะในการที่จะหาทางออกจากวิกฤตนะหรือว่าจะ วางยุทธศาสตร์การลงทุนใดๆนะแต่ที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับและท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek 5.0 นะครับกลุ่มปิดพูดคุยทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับอย่างเข้มข้นกว้างขวางนะมีเสรีภาพเต็มที่ท่านก็สามารถสมัครเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับโดยการส่งรายละเอียดชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านสมัครเข้ามาในอีเมล address ผม และท่านต้องการร่วมสนับสนุนนะครับพันธกิจเป้าหมายในช่องผมในการให้ความรู้เป็นวิทยาทานธรรมทานนะแก่บุคคลชุมชนสังคมเพื่อให้ท่านเหล่านี้มีสติปัญญาปรับตัวอยู่รอดปลอดภัยในการเปลี่ยนแปลงนะครับก็สามารถสนับสนุนได้นะครับตามบัญชีนี้หรือท่านร่วมกดดูกดไลค์กดแชร์นะครับก็เป็นการร่วมสนับสนุนเช่นกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ